กิจกรรมสำหรับปฐมวัย โดยนางสาวศรีกัญญา แย้มสอาด โรงเรียนบ้านดอนสำนัก เรื่อง ประเพณีลอยกระทง ประวัติ วันลอยกระทง การลอยกระทงในเมืองไทย มีมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัย เรียกว่าการลอยผาประทีปหรือลอยโคม เป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกของพระร่วง ได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัวแทนการลอยโคม การลอยกระทงหรือลอยโคมในสมัยนางนพมาศกระทำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนัมมทานที ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ในแคว้นทักขิณาบถของประเทศอินเดีย ปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำเนรพุทธา รำวงลอยกระทง เด็กๆ แสดงท่าทางประกอบเพลงรำวงวันลอยกระทง เด็กๆ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สืบสานประเพณี รูปแบบกระทง เด็กๆ เรียนรู้การประดิษฐ์กระทงรูปแบบต่างๆ เช่น กระทงใบตอง กระทงขนมปัง กระทงกะลามะพร้าว กระทงกรวยไอศกรีม เด็กๆ ประดิษฐ์กระทงของตนเอง ออกแบบและจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ ภูมิใจในผลงานของตนเอง